อยู่คิดฮอดก็อดเอาหั้นแหล้ว
อ๋อ <laughs> คือเพลงแท้บ่ไร
<laughs> มันเป็น
บ่คือเพลงแท้คิดฮอดก็อดเอานี่
เป็นเพื่อเพื่อครอบเพื่อครัวนี่แหล้วว่าไปก็ว่า
แม่นอยู่ คันลูกผัวบ่หาก็จักไผสิหาเนาะหลักๆก็
แม่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดเต็มห้องเลย
นี่ดูหน่อยดิ นี่แน่เจาะในยิงนะเจาะไม่ได้ยิง ไปจวดนี่ยินบ่ กระเทยทำไม ใช่
เออสาวแตวเพิ่นสวนทรายไว้เนาะเพราะว่า
ต้นอยู่หน้าคุณ
มันเจินลมพัดลมตี
นี่ยัง ขาม ความหวานใช่ ดูดู
<laughs> ให้ดอกไปหาหยังก็เป็นตาย่างไว้อยู่ดอกเบิ่งแข้งขาได้นี่เนาะสามกเนาะเป็นตาย่าง <laughs> เป็นตาย่างไว้อยู่ดอก คือสิบ่นัก สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศสว่างการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจอีกคือเก่าเนาะ อู้ สาวน้ำฝนนี่สำบายดีเด้อ ได้บันไดสามขั้น ส่วนดินทวนๆให้อยู่ เจ้าบ่สั่งหรือว่าอันแม่บุญบอกให้เฮ็ดแบบนี้
บ่เพิ่น
แม่บุญบอก อืมว่าเจ้าอยากได้อยากได้แบบนี้นะ เฮ็ดบันไดขึ้นทางนี้เนาะ ทางนั้นก็สิเฮ็ดคือกันบ่ โอ้ขึ้นสองทางเลย ถ้าขึ้นแต่ทางเดียวมันมีเวียกมีงานก็ยากเลยเนาะ ขึ้นทางนั้นแน่ขึ้นทางนี้แน่ บัดเพิ่นเอาลูกไผ่ได้ลูกเขยแขกคนมา <laughs> ดีใจน้ำสาวน้ำฝนเนาะเพิ่นสิ ได้ขึ้นอยู่เฮือนงามได้ได้นี่ ปีใหม่นี่ก็รับโชคใหญ่เลย รับโชคใหญ่คือว่าเฮือนงามเนาะพี่น้องเนาะเฮือนใหม่ เราเบิ่งทางนั้นก่อนบัดนี้ เสียงปกปกแป๊กแป๊กอยู่ทางสร้างอยู่เฮือนสาวแตว ประตูสักเครื่อง สำบายดีเด้อประตูเด้อ
ไปดิ
ซักผ้าบ่คือซักเสื้อนะ
เชื่อนานเลย
ซักที่นอนอืม เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนสบายดีเด้อบักลาสาวแตว
วัว
ไปสร้างมาอีกมื้อนี้
บัดให้ได้จะมาที่ไหน
เดี๋ยวเพิ่นเช่าให้แล้วก็หัวเลย นั่นนี่ได้เด็กน้อยบ่หัวได้ก็ให้
เอาไว้กินบ่บ่อยู่ครับ บ่พอเสียเป็นจักได้คือบ่ได้ใช้เกลือบ่ได้ใช้เพชร อย่างที่รวย
แต่แท้แม่นเพิ่นประหยัดเครื่องเนาะ
เขาเคยเฮ็ดกินแบบนั้น
อืม
เขาก็ว่าแซ่บ
ไก่ตลาดบ่แม่นบ่พ่อไก่ตัวเมืองแม่นบ่
มันบ่มีตลาด
โอ้แสดงเพิ่นจึงประหยัดน่ะเนาะอีหยังกะ
มี
ไส
เขาขายอยู่ในห้าง กันว่าเขาเอาไปแช่ให้เขาให้ทอนเอาเอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนพี่น้อง
เขาบ่เป็นทอน
โอ้ก็คักได้แบบนั้น
บ่จักใบแชร์
เออกันว่าผู้
เอาทอนเอาไร
ผู้ก็คดแน่นเอาแช่นจำเก่ากันแล้วแหละ
เออ
บ่แล้วไฟสิกดเลย
อัน
บ่พออ่าสมมุติว่าคนนำบ้านเพิ่นเองเนี่ยเพิ่นทอนได้บ่หรือว่า
เออทอนได้ใบชาวใบห้าสิบใบแช่นเลยบ่เป็นทอน
เพิ่นเพิ่นบ่เคย เออเพิ่นบ่เคยได้เงินใบใหญ่
แต่ว่าเขาใช้เป็นเงินเวียด
โอ
เงินด้ง
โอ้
แล้วให้ทอนเอง
อันนะทางเวียดบ่
ทอนเองว่าผู้คนบ่จัก บางคนคือสิเว้าคมลาวเป็นเลยเนาะ
คันไผบ่ซื้อนี่เนี่ยก็โอ้ยเนาะลุบเลยเรานี่ค่ะ
เออ แล้วว่าโอ้ยเมียคอยบ่เป็นพวกคมลาวเด้ว่าเอาแล้ว บางคนคือสิเป็นเว้าคมลาวคันเว้าคมลาวจัก คือเวียดเว้านำเฮากับหน้ากับหลังไป
โดย
คันว่าว่าเกือบเชีย
เพิ่นก็ก่อทางในก่อนเนาะจังสิลงมาเฮ็ดบันได
เสียเกิบเป็นเกิบเสีย
เออเชียเกิบ
นั่นแหละเขาว่าไทยเว่านาข่าวว่าคือ
เขาว่าเชียเกิบคือว่าเขาไปดองนี่คนหลายคนเนาะ มาแล้วบ่เห็นแล้วเกิบเอ้ยเชียเกิบเลย เอามันไผเอาบ่จักเลยเกิบยังวะ
เออทางพ่อสร้างนี่เพิ่นสิมาเฮ็ดบันไดเนาะผู้ก่อนว่ากันห้องก็
ที่ยังมาดาว ว่าแต่มาดาวเลยว่าสียังสีแดงบ่หรือสีฟ้าสีสี
มันสร้างผู้นั้น เพิ่นกำลังต่อกัน
มีแต่ว่ามาดาวมาดาวอ้าวมาดาวมันก็มีหลายสี
ตอกหลักเนาะ
โอ้เพิ่นก็เน้นแต่ว่ามาดาวเนาะแต่ว่าบ่เน้นสี
อันบ่ เขาจักว่ามาดาวแบบนั้นสิ
มีแต่ว่าเกิบมาดาว
มาสีแดงบ่สีฟ้าก็บ่จัก เอาแล้วว่าแบบใด
อืม
เจ้าของเฮือนนั่นจะชื่อแทน เจ้าของเฮือนว่าโอ้ยคอยบ่มีเงินแล้วไว้ซื้อเกิบให้เจ้าเกิบ
เราไปเบิ่งทางในก่อนเนาะ
เจ้าเกิบ ผมบ่ซื้อก็ยาก ไปดองมาหลาย
เออเกือบเชียร์ว่าเชียร์
เขาบ่ได้ซื้อให้เลย
เพิ่นก็บ่มีแน่เนาะ
เกิบเสียเอิ้นว่าเสียเกิบ
ทางเพิ่นซื้ออีกเพิ่น
ผมไปซื้อแทน ไปดองเฮือนผม
ทางประตูเลยนะ
เกิบบ่เชื่อ
ย่างมาเบิ่งเลย
เขาบอกมาครับไปนั้น
โดยเพิ่นก็รู้สึกบ่ดีเด้เนาะมาเฮือน
มันบ่ซื้อ
พ่อใหญ่เห็นนั่นบ่
มีแต่เกิบเสีย
ไหนเห็นไหนนี่ใครเนี่ย
<laughs>
เจ้ยืมก็เด้อนี่
คุณก็ ใช้ใช้เชือกถึง
ฮะ ยืมก็เด้อเอาไปแล้วเลยใส่น้ำเนี่ยเอาไป
ยืมน้ำเที่ยง
เออพอยืม
ใช้เชือกถึง
สายน้ำเที่ยง
อ่าทางนั้นก็เฮ็ดบันไดคือกันเนาะ
เออคือกันแล้วเขาช่างอยู่กัน
สิได้รับเงินแล้วบาดนี้ทั้งทาง
ไอ้หาเงินแล้ว
สิถูกเลขแล้วบาดนี้
ถึงเลยแล้วนาย
เพื่อนสาวแตวก็เฮ็ดบันไดเพื่อนสาวน้ำฝนก็เริ่มเฮ็ดบันไดพี่น้องเอ้ย
สองโตบ่คือสามโต สองโตบ่คือสามโตมื้อนี้
เออเสีย เนี่ยที่ได้ยาวพร้อมกันเลยดอก
มาเบิ่งข้างในพี่น้องเอ้ยเพิ่นก่อ ห้องน้ำเนาะ
ว้าย
บ่ได้ก่อห้องน้ำเพิ่นก่อห้องสาวแตว
ว่าจ่ายคือว่าไวอยู่เนาะ
อ่าสิพุงเลย
มา เด้ จนว่า เมื่อย ส่วนสิได้แสนสองบัตรใช้แสนหนึ่งโลดแป๊บเดียว
ห้องน้ำเพิ่นยังรอบ่เตียงอยู่เนาะ พอเตียงมาผู้แน่เพิ่น อันถามว่าเตียงมาเฮ็ดแบบใดแบบใดเนาะ ห้องน้ำอยู่ทางพุ่นเนาะ แต่ว่า คุมห้องน้ำมันอยู่ทางนี้ ก็ไกลกันอยู่ แต่แล้วก็ม้วนสายไว้เลย หลังจากที่เปิดเปิดน้ำไว้แล้วเนาะ อ้าวไปนะคือเบาไล่แท้ สบายดีเด้อ อ๋อโทษขึ้นไปหึงขนาดชุดนี้เนาะ
ขนาดที่
เออว่าค่อยว่าหึงอยู่ได้ อีกจากมื้อจะขึ้นไปอีก
อาทิตย์ อาทิตย์ปลาย
บ่เบาไล่โอ้ติดปลาย
ฮะ
ห่าน ไปกับจื้อเบาไล่ไผเด้บัดนี้ว่ะ
สบายดีเด้อ
ทางลุยเฮา เฮาจะสิไปทางใดบัดนี้เนาะ
แถวนี้แหละ
<laughs> คักได้เสียงหัวแล้วเด้
อ้าวเพราะว่า
<laughs> สบายด
สีบายดีเบาไล่อีกเทื่อนึงเนาะ
เพิ่นเห็นแวบๆเอ้าสร้างลุยลงมาแต่เหนือแล้วบ่ปรากฏโตให้เห็นเลยนี่เนาะว่ะ
ลงมา เมื่อวานนี่ช่วงเที่ยงๆช่วงบ่ายมาฮอด
อืม
คันฮู้ว่าเจ้าสิมาฮอดข่อยท่าต้อนหน้าเมื่อวานนี่
คือปะทะ
เอาบ่ฮู้เนาะ
ยังอยู่ละวะน้ำเฮือนนะหารเบิดเลยโอ
เบิดแล้ว เบิดแล้วเนาะ
้
โอ้
สิได้
ของ
คิดว่า
เฮ็ดดอก
ต้อนบ่หลาย
แล้วจ้อยหั่น
ยันว่ามาฮอดค่ำคือแต่ก่อนหั่นน่ะ
บ่
อืม
ลงมาแต่เว้นเนาะ
อืมคันฮู้ว่าสิฮอดแต่เว้นท่าเนาะสว่างเมื่อวานนี่
ฮอดบ่อาทิตย์หนึ่ง
แมน
อาทิตย์ปลาย
สิกว่าบ่
ป๊า
อืมเมียโอ้ยว่าเนาะว่าผ้าห่มกาคนคือบัดแฮงหนาวเพิ่นว่าโอ้
ดโธ่ จักหน่อยก็ได้ไปอีกได้นี่เนาะ
น่าก็โทรหาอยู่คิดฮอดก็อดเอาหั้นแหล้ว
แหม
อ๋อ <laughs> คือเพลงแท้ว่าอะไร
<laughs> มันเป็น
เพื่อ
บอก
มันเป็น
ลูกเพื่อเมียเนาะ
คือเพลงแท้กินฮอดก็อดเอานี่
เพื่อเพื่อครอบเพื่อครัวนี่แหล้วว่าไปก็ว่า
อืมคันลูกผัวบ่หาก็จักไผสิหาเนาะหลักๆก็คือผัวผู้หัวหน้าครอบครัวนี่แหละพาเต้นพาแล่นพาบือพาหา
แม่น แม่น
อืม คือว่าคือสิได้ไปหลายบ่อนกว่าเก่าเนาะ
แม่น
รอบนี้เบิ่งในคลิปว้า
เห็นอยู่บ่
ม่วนเนาะเป็นตาม่วน
ข้อยสะออนเจ้าเด้ข้อยอยากไปคือเจ้าเด้สร้างเอ้ยเอ้ยว่าข้อยก็อยากเปลี่ยน
แม่นเป็นแต่ม่วนเนาะ
ประสบการณ์หลายเนาะไปทางเหนือนี่
บรรยากาศเด้ว่ะ
ก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเสียอย่างเดียว
เชียร์หยัง
<laughs>
<laughs> กระเป๋าแบนลงแบนลงหั้นแหล้วเพืราะว่าเราต้องเช่าห้องซุมื้อเด้
อ ม
อื
ซุคืน
ม
โอ้ย
คืนเท่าไหร่
เอ้า
สิ้นเดือนก็
สร้างเลย
สบายดีเด้อทางบ่ได้เด้อ
กระเป๋าตึงขึ้นอีก
โดยสบายดี
อ่าตุ๊
แม่น
โอ้ มาจากมือเด้
คันห้องพัดลมก็ คันเตียงเดียวก็คืนละแสนเตียงคู่ก็คืนละแสนเช้า คันห้องแอร์ก็
อืม
แสนห้าสองแสนขึ้นไป
แต่ว่า
หนาวแบบนี้สิเอาของแอร์อยู่บ่บ่อะไร
ช่วงนี้ก็คือสิ
เอ้าคันมุติว่าเราไปบ่
บ่ต้องการดอกเนาะ
เราเอาบ่ทันเราก็จำเป็นต้องเอาได้ห้องแอร์กับ
อ๋อบ่ทันห้อง
แม้แต่พัดลมก็ยังบ่ได้เปิดแต่ก็จำเป็นต้องเอา
อืม <laughs>
เป็นไปได้เราบ่อยากเอาห้องพัดลมห้องแอร์พุ่นแหละเนาะยาม
แม่น
บ่อะไรท่านจะอยู่ห้องแอร์เพื่อมันคุ้มแล้วหนาวก็เปิดไปโลดบ่
นี้
โอ้ย
อะไร
คนนั้น
น้ำก็อาบโลดเนาะ
<laughs> คนนั้นจะไปก่อน
ขออนุญาตผ้าห่มมาแล้วพออำนวยเนาะ
<laughs> น้อย
นั่น
น้ำก็คันบ่จะอาบก็ลงไปแช่อยู่อ่างโลด
บ่ใครอยู่น้ำยังว่าเรามีน้ำอุ่นเลย
อืม
อืมแม่นแน่เนาะ
บ่มีพายุให้มีน้ำอุ่น
อาบน้ำอุ่นได้อะนะ
รอดไปอยู่บ่
อ๋อ
หนาวหนาวส่ำใดก็สามารถอาบได้อะ
อ
มันื
ม
แต่ว่า
อุ่นแม่นแน่เนาะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น
มาเช้าอาบแล้วก็โย จิกไผจิกมัน
ว่าว่าเพิ่นลงมาให้นี่แห้งขาวว่ะเนาะ
นะ
ห่วยกันเอาไปเป็นเดือน
โอ้ยเนาะแฮง
เออฮะ
นี่แฮง
เพิ่นอาบน้ำปองปลาเรื่อยเด้
โอ้
อาบน้ำอาบน้ำปังปลา
เอาน้ำปองปลา
ขึ้นไปอีกบ่นี่ยัน
เอาเพิ่นเช่าห้องเนาะมีแต่น้ำปองปลาได้อยู่
ดอนอยู่บ่นี่
แม่น
พู้น
บ่แม่นมาขาวได้นี่มัน
หือ
มันเฮาอาบน้ำร้อนน่ะมันหมอก
โอ
มันงอก
โอ้ผิวเพาะบ่ผิวมันมัน
้
แม่นผิวมันลอกมันแตก
แตกเนาะ อืม
บ่แชร์กับอันอากาศหนาวบ่
แม่นอากาศมันหนาว
มันก็เลยนะ
ออกออกข่าวหมอกๆวะ
เลย แม่น <laughs> จุเบิ่งก็คักนี่ แตกเบิดได้นี่
อืม
เนาะ เป็นจังได๋บ่หลายอากาศคือกันบ่กับทางเราเอง
โอ้เย็นทั้งนั้นแบบเย็น อะไรมันติดภูติดหยังเย็น
เห็นกลัวทาง
ยังเย็นกว่าที่
เย็นกว่าพี่อีกเดะ
เฮาอีกบ่
เย็นสงัดแต่บ่มีลมแม่นบ่
อืม
แม่นลม
อืม
ลมก็บ่ค่อยมีแต่เย็น
คือน้ำแข็งนี่ติจ่อยๆว่าติ
อืม
โดย
เย็นแบบคือแบบเราอยู่ในแอร์นะเนาะเย็นจ้อยจ้อยอะ
แม่น
บัดนี้ จักมื้อบางแผนบ่ไปขึ้นอีกนำ
ก็พังเบิ่ง เงินดอกเงินเดือนนี่แหละ
โอ้ยเราก็
เออ
มาให้เราอุ่นเฮือนอุ่นซ่าน
กะว่า
อืม
นะไปถามแล้วเนาะ
กระเป๋าเบ่งๆเนี่ยขึ้นไปอีกเนาะ
เราหากัน
แม่น
รู้สึกคือสิเบ่งหลายเติบอยู่ดอกเนาะ
ก็นี่ก็กระเป๋าแปลอะไรเติบติ
สิ้นเดือนนี่
ไปแล้วจนบ่มีนี่
เพราะว่ามันขึ้นไปก็คือว่าแหละมันต้องใช้งบประมาณเนาะ
ไอ้คือ
แม่น
เออบ่อนอยู่บ่อนนอนเฮาบ่อนกินบ่อนอยู่
ถ้าเราบ่มีงบนี่ไปบ่ได้ดอก
แม่น
เออเงินต้องหลักล้านสองล้านพู้นแหล้วนอนถุง
ข้าวน้ำจำปาก็มีแต่ซื้อเนาะ
ซื้อ
หยังก็ซื้อทุกอย่าง
ทุกอย่างทุกอย่างเป็นเงินเบิด
<laughs>
แพงอยู่บ่บ่ล่ะจุพุ่น
ใช้
ซ้ำกันบ่กับทางบ้านเรา
กับข้าว
กับข้าวนะ
อืม
โดย
ถุงต่ำสุดถุงสิบพันขึ้นไป
อืม
อืม
ข้อยเบิ่งในคลิปว่าบ่าวไร่ท้องเสียป๊าโธ่เป็นอะไรเด้บ้านเมืองเอ้ยบัดนี้ว่า
ไปกินหยังเด้เนาะบ่เบาไล่
ท้องเสีย
กินไอ้ บ่น้อยซื้อ ซูชิประเทศลาวมาให้กิน
อื
อ๋อ
อ้านั่นแหละ
ม
บัดสิลาบัดคักบัดหยังได้บัดนี้
กิน
เออ
โอ้ยบ่แม่น
แนวบ่เคยกินก็กินเถอะเนาะ
คนญี่ปุ่นก็ชื่อซูชิมาให้กินก็เจ็บท้องเจ็บไส้แล้วอะ
อ่า บ่แม่นอาหารบ้านเฮาติ
นั่นแหละแนวบ่เคยกินก็ไปกินเถอะเนาะ
นั่นแหละไปกินของหรู
อายว่ะ
ซูชิหัวเนาะ
โพดเนาะ
อืม
โอ้ย
กินอาหารหรูอะ
อยากลองเบิ่งอยู่นะนอนอยู่
ซูชิ
นอนอยู่ห้องเช่าเลยซื้อซูชิมากินเบิ่งดูว่ะ
หวาน
เออ
โอ้ปลาแซลมอนแน่เนาะ
มากินรถ เจ้าท้องที่บ่ได้
โอ้ย
อืม
เอากระเพาะเราบ่เคยกินแบบของแปลกแนวเด้
มันตื่นอาหารแน่เนาะ
แม่น
เอายังไม่กินอีกเด้
กลับไปอยู่พุ่นก็กินคือบ้านฮะกินคือกันนั่นแหละกับข้าวกับน้ำก็ลวกผักจ้ำแจ่วหั้นแหละ
ม่วน ม่วนอยู่บ่บ่ได้
ม่วนอยู่คันมีเงิน
เอา
อืม
เนาะ
ตัวเดียวนั่นโลดข้อยว่า
อันนี้มันมันต้อง
บ่ได้
อือ
ควบคู่ไปนำได้เนาะเออ
บ่ได้กินฮอดทางนี้บ่
ก็คิดฮอดอยู่
โอ้
คือเมียเพิ่นเว้าหั้นแหล้ว
คิดฮอดคือกันนั่นแหละ เออ
จมเช้าจมแลงอยู่เนาะหากแต่ว่าน่าจะจมเออ
โอ้ ได้โดนเติบไปเล่ากันเนาะ
อืม
อาอา
เกือบเกือบทิศจักบ่บ่ไร
อาทิตย์ปลาย
โอ้
ป้าโธ่
อ๋อ ดูเดือดเลยเนาะ
มื้อนี้ก็เพิ่นไปสังฆทานเนาะข้อยจนบ่จื้อ
แม่น
อืม
ข้อยคิดว่าแม่ใหญ่ใจดีมาทางใดนี่เพราะว่าข้อยไปซื้ออันขนม
ผัวผัวมาฮอดเมียบัดไปทำบุญเลยเนาะเมีย
แม่น
แม่น
เพิ่นกะ
แม่ ข้อยได้คิดว่าแม่ใหญ่ใจดีเนาะ
เออ
มีไผแน่ลงมาเบาไร
จานลาวแล้วก็บ่าวน้อยเชียงรายแล้วก็บ่าวลี
อื ม
บ่าวเชียง
อืม
เลย
แต่ว่า บ่าวลีกับบ่าวเชียงเดินทางยามมื้อคืนเพิ่นว่าสิลงมานำหลัง
อืม
จึค่อยลงมาก่อน
อืม
ฮอดจากโมงเมื่อวานนี่
ใครดอก
เมื่อวานนี้บ่
แม่น
ฮอดประมาณ เที่ยงนี่แหละเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละ
โอ้ ข่อยกลับเที่ยง
อืม
ขี่รถหลายชั่วโมงแต่บ่บ่ไรแต่ผมเป็นไป
ก็บ่หลายคันเรารถส่วนตัวนะ
จักจักชั่วโมง จักฮอดฮอดบ่สองชั่วโมงบ่ล่ะ
ประมาณนี้แหละเราค่อยขับมาเดะ
ใครอยู่เพราะว่าเราขึ้นไปเราก็แบบว่าเราขี่รถใหญ่ไปมันก็ไปพอไปพอ
แม่น
แม่
มาเนาะ
หารถ
แม่น
แต่คือเรานี่บ่ไหวได้บ่ท้าย
จักรนี่ แม่เขาว่าลมพัดก็ปลิวไปแล้วพอเนาะ
บัดคือ
ลมหนาวๆจังนี้
โอ้ยอากาศยามนี้เจ้าไปขี่เพื่อฮอดสิโปนก็โย
จังเลยติ
ใจปั้มคือเบาจิตยังไงยังไข่เนาะขี่รถจักรไปเซโปนกับเมีย
อื้ออิหยังเด้มาอีกแล้วพู้
อย่าว่าแต่
หนาว
ไปมาบัดนี้
อันว่าบ่จิตและบ่ทาก็คือกัน
มาโธ่
อย่างนี้มา
โอ้ข่อยสั่งมะขามบ่
ยังอันนี้บ่ไล่แห่งท้องเสียครับ
ไอ้ฉันเนี่ยมาหน้าห้องเน็ตนะเนาะ
เออ
สมุกสั่งบ่
แค่หอยเรือนะ
ไปหาไปหาก็ไปหาก่อนเลย
ต่อจ้อยฮะ
มะขามบานบ่
ไปมื้อนี้
ทำศพได้ว่าไร
ไปฮะ
ใส่ต้มใส่แกง
อ๋อแต่งแต่งแจ่วได้ไหมซะ
เอาเมื่อ เอาจัดไปอย่าให้เสียได้อสะเนาะเลยเอาพี่น้องไว้เบิ่ง
ขามส่งพี่น้องเอ้ย
อ่า เว้าแล้วก็บ่ได้กินส้มแต่เหิงแล้วเดะนี่
เอาแม่เอาแม่
ไปจัดหาเป่าไรข่อยกะสิซิม
ยำ จั๊วะ
อืม
น้ำอยู่ไป
เบิ่งดู
บ่ไรเพิ่นบ่ได้กินส้มตึงเอาคือว่าท้องเสียอยู่เช้าเดี๋ยวบ่ฉัน
ไปไปไป
เอาแล้วให้ใส่นี่
ท้องเสีย สแตวอยู่ไส
อืม
บอกว่านี่เต็มถุงยางแล้ว
เด้นี่
เจ้าแต้วอยู่บันไดพุ่นเพิ่นไปซอยช้างบ่
พอ
มื้อนี้บ่ได้หอยเดือขายเนาะมื้อนี้เนาะ สิไปหาอยู่บ่มื้อนี้
ยาหนึ่ง
อืม ไปเบิ่งสาวแต้วก่อนพี่น้องเอ้ย เอาลูกเพิ่นบ่หรือว่าเพิ่นซอยช้างเนาะ โอ้เพิ่นเสร็จเต็มห้องเลย
นี่นี่คนไหนดิ มีแน่เจาะในยิงนะเจาะไม่ได้มี ไปสวัสดีบินบัก
ขอบใจเด้อพ่อใหญ่จอยเอ้ย
กระเทจำไหม
มะขามคือตะกี้บ่เฮ้อ
ใช่
คนละคนละต้นบ่
เพิ่นสาวแต้วเพิ่นสวนชายไว้เนาะเพราะว่า
ต้นอยู่หน้าคุณอันนี้ต้นต้นยืน
มันเจินลมพัดลมตี
มียัง ขาม
ไปเอ้ยอ่านหอยเรือเด้อ
ความหวานบ่ ดูดู
หอยเรือหอยเรือ
<laughs> ให้ดอกไปหาหยังก็ไปตายย่างไว้อยู่ดอกเบิ่งแข้งขาได้เนาะสามกเนาะเป็นตายย่าง <laughs> เป็นตายย่างไว้อยู่ดอก คือสิบ่นัก
ท่อนทรายบ่บัดนี้
คนคุยเขียดซ้าย
ฮะ
คุยเขียดซ้าย
รถดีมีอยู่บ่สาวแต๋ว
จวดจ้าแต่เช้าเลยพ่อ ป้าสาวแต๋วมาซอยสร้างเพิ่นอ่า
ถ้าหาบ่ชวนมันก็สิ เจินไปเรื่อยๆเนาะ โทนทางสร้างรถกะ กำลังสิเริ่มตอกบันไดเคลื่อนสับน้ำฝน เสียงปากภายนอกอุ้มหันหลังเบิ่งก่อน อ่าสำบายดีสาวแก้วบ้านเฮาบ่พ่อเพิ่นแต่หึง
โอ้ย จนลืมบ่
<laughs> เออหึงพ่อกันเทื่อนึง
พอสิได้มาหาสเตลกันยากโดนเติบวะ
ไปใช้มาสาวแก้วเจ้านั่น
มาแต่บ้านนี่แหละ
โอ้ยังว่ามีเวียกมีงานไปทางอื่น
บ่ บ่ได้ไปทางใดพอไปหางัว
คือว่าบ่เห็นแต่หึงซิเนาะงัวบ่เห็น
งัวข่อยเฮีย
งัวถึกบ่
งัวแม่นไปวัดหมู่
อืม
ก็เลยไปหางัวก็ สามมื้อสี่มื้อเนาะเพิ่นสิเห็นก็เลยบ่ได้ค่อยมา
เห็นนะบ่บัดนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วจังได้มาหาสเตลนะ
อืม อืมดีใจนำซั่น
โดยก็ซั่นก็โอ้ยย้านบ่ได้มาง่ายหรอกข่อยว่า
เนาะ
ดีใจนำเด้อ
โดยขอบใจ
<laughs> ฉันแม่นได้ไปหาอีกแล้วเนาะ
กันเพื่อสิได้มาหาสเตลก็ไม่ง่าย
จนมาจนสิแล้วติ
มาวันนี้เฮือนไปจนหัวโกแล้วบ่ได้เนาะ
ผมนั่น
ตอนนี้เพิ่นเป็นหาครัวเขียดชายบัด บ่
ทำอะไรมันกินสมไปฟ้าวันนี้เนาะ
ขึ้นมา ยังปวดลิ้นชายแล้วก็
ก็เริ่มเฮ็ดแล้วเนาะเริ่มตก เริ่มมัน ครึ่งบ่คนอื่น
ปวดกองไว้บนเดียวเนาะ เออมันบ้า แต่ละล่าเลย
บอกไว้เนาะ เวลาตั้งเอาจะง่าย
มาเลยแม่ โอเคมา เอาทุ่งไง
เพิ่นสแตว่าข้าวโขบเนาะว่าแล้วอันมากินข้าวโขบ
เมื่อย สว่างแล้วถามมาเอาขอบคุณเอาเหอะเอาเบิด
เอาแล้วแล้ว เอาเบิดกับผู้อื่นก็บ่ได้กินแน่เนาะสาวแตว ตั้งแต่เด็กน้อยให้ยาข้าวต้มขนมอยู่เด้ฉันให้สาวแตวได้ถุงนึงห่อนึงนะ
ไป
ไปผู้อื่นกินแน่เนาะเจ้าก็ได้บ่าวทา
นี่เด้เจ้าบ่ซื้อให้ลูกบ่
เพิ่นก็อยากอยู่ได้
รถได้
คือเป็นข้าวปุ้นข้าวปาด
เมียงมันอันนี้ บ่ทาน
อันนั้น
อันพอพอผ้า เมียงมันอัน
ค่อยสิกินข้าวปุ้นหรอกค่อย
มีหลายอย่างอยู่เนาะ
ของกินบ่นี่กินได้บ่นี่
อืม
ไม่ยังนะสามุก
ว่าดอก
โอ้
โอ้กินได้แต่นี่ รถนี่ของลิ้นเนาะ
อ๋อจักหนึ่งอย่างเนาะ พวง
มีสมผักมีถั่วต้ม ขนมบังนาวข้าวปาดข้าวโขบข้าวผัด
เอาแล้ว เอาไหมเอาก็ได้ก็สิเอาไงเจ้า
ม่วง
จัดไปสาวแตวเอ้ยบ่ถาเรียกเอออาจัดไป
เดี๋ยวแต่เจ้า
เขาสิเอายังเอามี
คืออยู่ได้ไอ้แตวเอ้ย คืออยู่แต่
เออ
เจ้าแต่ตามใจเจ้าเธอเอาตัวไร
ได้แล้ว
เออเอารถ
เอาแม่เอาอีกแล้ว
เอาของสว่างเอาค่อย
เออนี่ของบ่าวท้าแบบนี้
อีกอันนึง
ไปก็คือบ่ถามข่อยเนี่ยก็
ก็เห็นหุ่นเจ้า
เอาเลยเดี๋ยว
ก็เห็นหุ่นเจ้าอ้วนแล้ว
เจ้ามาก็ครับเอาได้แล้วแต่เจ้า
ข้าวผัดนี่เท่าไรข้าวผัดนี่บ่
สิบพัน
กินข้าวผัดบ่เนาะ เอาข้าวผัดต่อข่อย เอาข้าวผัดตัดข้าวผัดให้แน่
ไปไปเอาตัวนี้ก็
เอาตัวไหนเจ้า
นี่นะค่อย
อันนี้นะนี่
อืม
เอาตัวนี้นะมันเบิด
พอดีเป็นชาพัดเนาะของข่อยเนาะแม่นบ่
นี่ คิดว่าอะไรสาวแตว
สบายฮะตัดปอดปอดออกเนาะนี่
เอ้ยบัดจกแล้วมันไปหาทงนั้นทงนี้อยู่
พอดีเป็นชาพัดเนาะ
บ่มีแล้วบ่ถ่าย จ่ายแล้วไผซื้อคนนั้นจ่ายแล้วป่ะ
อ้าวบาดนี้ บัดกินเนี่ยฉันบาดนี้ ไปซื้อผู้นั้นกินบ่สามก นะพ่อค้า เก้าพันกีบ
อันนี้ก็บ่ได้สำคัญเนาะ
ไม่ ถามรถมาดิ
เราจะเปลี่ยนนะบ่
เออคันสำคัญแล้วสิเปลี่ยนเอา
เราเปลี่ยนให้ลูก โอเคนะพ่อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องค่ะมารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนเนาะ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี